เอาละสิครับตอนนี้ทั้งเนย์ม่าร์แล้วก็แวร์รัตติซอเวลย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ครับเนย์ม่าร์โดนแฟนบอลประท้วงถึงหน้าบ้านแวร์รัตติเพิ่งต่อสัญญาก็อยากจะย้ายทีมนะมาตามกันหน่อยเริ่มที่เนย์ม่าร์เลยนะครับอันนี้เป็นรายงานจากสื่อของสเปนอย่างเรเรโบครับบอกว่าเนย์ม่าร์กำลังพิจารณาหาทีมใหม่หลังจากโดนแฟนบอลบุกถึงหน้าบ้านของตัวเองนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแฟนบอลเปแอสเชเนี่ยรวมตัวกันประท้วงหน้าสโมสรหลังจากไม่พอใจผลงานของทีมครับในเกมล่าสุดที่แพ้กับรอริยงหนึ่งประตูต่อสามทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์กลับมาไม่แน่นอนอีกครั้ง นอกจากนั้นยังไม่พอครับมีกรณีของเมสซี่ที่ไปซาอุดิอาระเบียแล้วก็โดนสโมสรแบนไปอีกด้วยนะครับไม่แค่นั้นครับแฟนบอลหลายคนลามไปถึงหน้าบ้านของเนย์ม่าร์ครับไปประท้วงเนย์ม่าร์อยากให้เนย์ม่าร์ย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับ กรณีนี้เนี่ยทำให้มีการวิเคราะห์จากสื่อฝรั่งเศสว่าเปแอสเชอาจจะลดระดับการปล่อยตัวเนย์ม่าร์และพร้อมรับฟังข้อเสนอทุกทางในหน้าร้อนซัมเมอร์นี้ครับ ล่าสุดรายงานจากเรเรโบบอกเลยว่าเนย์ม่าร์ตอนนี้เขากำลังพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงโอกาสย้ายทีมในตลาดรอบนี้ครับ กรณีนี้มันสืบเนื่องมาจากแฟนบอลบุกไปประท้วงถึงหน้าบ้านเนย์ม่าร์แม้ว่าก่อนหน้านี้เนย์ม่าร์เคยโดนโห่ใส่ในสนามหรือว่าถูกวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนแต่เนย์ม่าร์ไม่เคยมีการตอบโต้อะไรกลับไปเลยนะครับ สาเหตุนี้ครับที่แฟนบอลบุกไปหน้าบ้านของเนย์ม่าร์เนี่ยส่งผลให้เนย์ม่าร์พิจารณาถึงความปลอดภัยและเชื่อว่ามีโอกาสที่เนย์ม่าร์พร้อมมองหาข้อเสนอในการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไปเลยครับอือหือถือว่าเขาก็อยากจะ save ตัวเองเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเองด้วยสำหรับเนย์ม่าร์นะครับอาจจะมองหาโอกาสย้ายทีมแล้วในตลาดซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่าเพราะอยู่ไปก็โดนแฟนบอลเป็นแบบเนี้ย ก็โดนแบบนี้ว่ากันแบบนี้ไม่รู้ว่าอะไรอะไรก็มาบุกที่หน้าบ้านผมอือไปส่วนของแวร์รัตติกันหน่อยนะครับทางด้านของมาโกแวร์รัตติก็มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันหลังจบฤดูกาลนี้ครับหลังเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับเปแอสเชไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่รายงานจากเลกิฟรายงานเมื่อคืนนี้บอกว่าแวร์รัตติกำลังพิจารณาย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เขาเริ่มแสดงท่าทีกังวลถึงสถานการณ์ภายในของทีมแล้วสาเหตุข้อที่หนึ่งมาจากพัฒนาการของทีมที่ไม่มีความต่อเนื่องครับนอกจากนั้นบรรยากาศในห้องแต่งตัวไม่ดีเหมือนเดิมและมีนักเตะบางคนที่เปแอสเชที่แวร์รัตติเนี่ยมองว่าเล่นแบบไม่จริงจังและขาดความรับผิดชอบต่อทีมแถมสาเหตุที่แฟนบอลบุกไปหน้าบ้านของเนย์ม่าร์นะครับทำให้แวร์รัตติกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับนอกจากนั้นแวร์รัตติเนี่ยยังสอบถามไปที่บอร์ดบริหารถึงการจัดการในเรื่องนี้ด้วยคาดว่าทางหลุยส์กัมโปสครับที่ปรึกษาด้านกีฬาของเปแอสเช คงไม่ปิดทางให้แวร์รัตติย้ายทีมต่างจากทางนาเซอร์อันเคไลฟี่ประธานสโมสรครับที่มีแนวโน้มหาทางพยายามเจรจากับนักเตะสักก่อน สำหรับทางเลือกของแวร์รัตติเนี่ยมีทั้งความสนใจจากซาอุดิอาระเบียหรือแม้แต่อินเตอร์ไมอามี่จากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับรวมถึงความเป็นไปได้ในการกลับไปที่เซเรียอาอิตาลีแต่เชื่อว่ามีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยที่ทีมจากอิตาลีไม่พร้อมจ่ายหรือกระทั่งกระแสข่าวกับเรอัลมาดริดนะครับต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงครับทั้งเนย์ม่าร์แล้วก็แวร์รัตติซอเวลอยากจะย้ายทีมแล้วนะครับเหมือนไม่มีความสุขที่เปแอสเชแล้วหลังจากนี้ไปครับสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมบรรยากาศในทีมมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย